ก็ จริงจริงๆดาวก็ยังเพิ่งดาวก็ยังงงๆยังคงตกใจอยู่อะค่ะแล้วก็ทราบเรื่องพร้อมๆกับทุกคนจริงๆแต่ว่าด้วยความที่ตลอดเวลาที่รู้จักกันมาอะไรเงี้ยเขาเหมือนเป็นแบบ เรียกว่าอะไรดีอะเหมือนเป็นแสงสว่างเป็นเสียงหัวเราะแล้วก็เป็นพลังบวกให้พวกเราเสมอเลยค่ะ แล้ว พอเราสูญเสียเขาไปอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเสี้ยวหนึ่งของเราแบบ สูญเสียไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ ก็ ลึกๆก็ยังรู้สึกว่าเอออะไรที่เราภูมิใจอะไรที่เรารู้สึกว่าการมีเขาอยู่บนโลกนี้มันดีแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ดาวอะเคยบอกเขาตลอดอยู่แล้วค่ะเป็นคนบอกอยู่แล้วเวลาเขามีเรื่องอะไรดีๆหรือว่าดาวมีเรื่องอะไรดีๆเราก็จะอัปเดตกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือส่วนหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าอะโอเค อย่างน้อยเราก็ได้บอกเขาแล้วว่าแบบเขาเป็นคนเก่งนะอยากให้เขาภูมิใจในตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นสาเหตุจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเคารพในการตัดสินใจของเขาแล้วก็ รู้สึกว่า ก็อยากให้เขาภูมิใจในตัวเองค่ะแล้วก็ คิดว่า อย่างหนึ่งที่เสียดายแล้วก็อยากให้เขาเห็นมากๆเลยก็คือ อยากให้เขาได้เห็นว่ามีคนรักเขาเยอะเยอะมากๆเลยค่ะเพราะเขามักจะ ไม่เขาไม่เคยรู้แล้วก็เขาจะมองตัวเอง low profile ตลอดว่าโอ๊ยไม่มีใครรู้จักเขาหรอกเขาแบบเป็นแค่นี้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเสียใจที่ วันเนี้ยเขาไม่ได้มีโอกาสได้เห็นว่าทุกคนแบบ เหมือนเขา เป็นรอยยิ้มของใครบ้างในตอนเช้าๆที่เปิดฟังเวลาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยดาวก็คือไป take มาหมดแล้วดาวก็รู้สึกว่าเออถ้าเขาได้เห็นมันก็คงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งสัจธรรมในชีวิตเหมือนกันที่รู้สึกว่าโอเคนับจากนี้ไปถ้าเรารู้สึกอะไรรู้สึกชื่นชมใครหรือว่ารู้สึกว่า เขาสร้างความสุขให้เราเหลือเกินอะไรเงี้ยมันก็ ถ้าเรายังมีโอกาสได้บอกตอนที่เขายังรับรู้ได้ก็คงดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่าง แนน
ค่ะ
ที่จัดรายการช่วงก่อนที่จะย้ายมา
ค่ะ
เอฟไอ้กินเวฟ
ก็จริงๆก็รู้จักโกมาแม้ว่าน่าจะแบบมัน9ปี10ปีได้แล้วก็คือตั้งแต่แนนเข้ามาเป็นดีเจใหม่ๆเลย
อืม
ความทรงจำแรกก็คือโกก็จะเป็นดีเจ แบบ รุ่นเดียวกันอะนะคะแล้วก็เป็น
อืม
รุ่นพี่ที่ น่ารักกับแนนตลอดเสมอตั้งแต่วันแรก จนวันสุดท้าย ค่ะ โกเป็นคนจิตใจดีมากเลยค่ะ แล้วก็ ทุกๆครั้งเขาจะมีคำแนะนำดีๆ มี เขาจะมีแต่รอยยิ้มให้ทุกคนเสมอ เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า เขาเป็นอะไรหรือเขาเครียดเรื่องอะไร ก็คงเหมือนทุกๆคนที่รู้ข่าวแล้วก็คงตกใจ เหมือนกัน ไม่รู้ว่า มันมีแต่คำถามเต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้
อืม
แม้กระทั่งวันนี้ตื่นมาก็ยังมีแต่คำถาม อยู่เหมือนเดิมว่า ทำไม
อืม
แต่ก็คง ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปหาคำตอบแล้ว
อืม
ก็ได้แต่ภาวนาให้เพื่อนไปอยู่ในที่ที่ ที่เพื่อนสบายใจ มีแต่ ความสุข แล้วก็ ทุกคนรักโกค่ะ
อืมพี่ขอย้อนกลับไปเมื่อวานที่พอทราบข่าวตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็น โกไม่น่าจะเรื่องจริงตรงนั้นณ moment นั้น
อืม ดาวโทรหาแนนด้วยเราได้คุยกันค่ะแล้วก็ทราบข่าวจริงๆก็คือแทบจะพร้อมกับทุกคนเลย แล้วก็ อืม ดาวก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าคนที่เขาแบบว่า มีรอยยิ้มแล้วก็มีคำให้คำปรึกษาดีๆให้พลังดีๆกับเราจะแบบเหมือนจากไปเร็วกว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราตกใจแหละค่ะแต่ว่าในขณะที่เราตกใจเราก็ยังรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเราไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดาว ก็พูดหน้าไมค์บอกกับทุกคนว่าสุดท้ายแล้วเราอยากขอให้ทุกคนแบบ เคารพการตัดสินใจหรือว่า เคารพ ทั้งครอบครัวของพี่โกแล้วก็เคารพพี่โกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นเราเป็นห่วง เรื่องสภาพจิตใจของคุณพ่อคุณแม่ มากๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตกใจค่ะแล้วก็เสียใจ เสียใจมากค่ะเสียใจมากจริงๆเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนในสายอาชีพในไม่กี่คนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ อยู่ใกล้ตัวเราได้ใกล้ตัวเรามาตลอดเรา ไม่ค่อยพูดความลับกับใครเขาก็จะเป็นคนที่รับรู้เสมอแล้วก็ไม่ว่าเราจะมีเรื่องงี่เง่าหรืออะไรก็ตามเขาจะไม่เคยด่าไม่เคยว่าเลยก็จะมีแค่เหมือนแบบ เป็นกำลังใจให้นั่งขำใส่บ้างแล้วก็แบบ ก็เป็นกำลังใจให้มาตลอดอะไรเงี้ยพอมันมาถึงวันหนึ่งที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาอะไรเงี้ยแล้วเราไม่สามารถ เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลยณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสียใจแล้วก็เสียดายแต่ว่าก็อีกมุมหนึ่งก็คือเราก็รู้สึกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่ในแง่ของความเป็นเพื่อนที่เรามีให้กันดาวว่า เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆและดาวก็คิดว่าดาวก็เป็นดาวก็จริงใจกับเขาที่สุดแล้วแหละแล้วจริงๆค่ะ
แสดงว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขามีแต่พลังบวกให้เราทั้งสองคน
ใช่ใช่ค่ะ
แทบจะไม่เคยสัมผัสพลังลบกับเขาเลย
ใช่ค่ะจริงๆเลยค่ะเขาจะไม่ค่อยพูดเรื่องของตัวเองขนาดนั้นค่ะ เป็นคนไม่ค่อยเนาะเป็น
อืม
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 คนไม่ค่อยพูดเรื่องของตัวเองเท่าไร ก็ โอเคเรื่องของปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพอทราบบ้างแต่เราก็ไม่ทราบว่าสาเหตุจริงๆหรือว่าแบบอะไรยังไงทุกคน มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะไรมากๆเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลย รู้สึกว่าถ้าณวันนี้ พี่เราแบบตัดสินใจอะไรอย่างงี้แล้วเราก็เคารพการตัดสินใจ ของเขาแล้วก็ อยากส่งกำลังใจให้กับครอบครัวเขามากๆเลยค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่สาวแล้วก็รวมถึงภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ เราทางเราก็แบบพร้อมที่จะ support ทางครอบครัวต่อไปค่ะ
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามดาวเมื่อกี้ดาวพูดว่าเขารู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า เขามองตัวเองว่าเขา low profile ทั้งที่จริงๆมีคนรักเขามากและติดตามเขาทุกๆ8 โมงเช้าเนี่ยตอนนั้นดาวให้กำลังใจเขายังไงบ้างกับสิ่งที่เขาคิดว่ามันติดใจในปมเขา
เขา เขาไม่เคย เขาเรียกว่าอะไร express มันออกมาในแง่ลบอะค่ะเขาพูดว่าโอ๊ยฉันผมแม่งก็เป็นแค่คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาพูดแค่นั้นเลยค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
เราก็จะพูดว่าเฮ้ยแบบดาวอะชอบฟังเขามากตอนเช้า เราก็จะบอกเขาทุกครั้งที่เราฟังเขาเราก็จะถ่ายลง story ว่าแบบวันนี้กูได้ตื่นมาฟังมึงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยชอบมากเลยเปิดเพลงนู้นเพลงนี้เพราะว่าเขาคือความสดใสจริงๆค่ะ
อืมอืมอืม อืม
ก็ แต่เขาน่าจะไม่เคยได้รับความรัก อะไรขนาดนี้ที่แบบ อยู่ดีๆก็มีคนส่งความรักให้เขาเยอะขนาดนี้แต่มันน่าเสียดายมากๆเลยจริงๆที่เขาไม่ได้รับรู้แล้วอืม
อืมแสดงว่าแนนรับรู้สึกว่ามีคนรักเขามากเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังแบบ
อืม
ไม่ได้รับตรงนั้นระหว่างทางที่เขามีชีวิตอยู่
อืมดาวไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดาวว่าเขามองโลกในแง่ดีเสมอนะคะ
อืม
เขามองโลกในแง่ดีเสมอแหละเขาอาจจะไม่ได้เขาไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจอะไรหรอกค่ะแต่ว่า คือณวันเนี้ย มันมีพลังบวก
อืมอืมอืม
แบบรอบตัวที่ส่งให้เขาแบบเยอะมากๆเลยก็ดีใจแทนเขาแต่ว่าก็แอบเสียดายที่เขาแบบไม่ได้อยู่รับรู้เรื่องนี้ด้วยตัวเองค่ะ
อย่างแนนเป็นยังไงบ้างเราต้องเจอเขาทุกเช้าเวลาจัดแฉหรือว่าเคยจัดโบ๊ะบ้ากันยังไงบ้างเพราะเขาเป็นคนที่แบบทันมุกเราตลอด
ใช่ๆก็คือจริงๆแล้วโกเป็นพี่แนนนะคะแต่แนนก็ไม่เคยเรียกมันพี่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันเป็นพี่พวกเราใช่
เอออาจจะด้วยความความแบบแมนๆเหมือนกันแล้วก็
อ่ะ
มันเป็นคนที่เหมือนท
อะไรที่จำได้ภาพจำ
ี่ดาวบอกอ่ะเราอยู่กับโกทีไรเราจะเป็นเหมือนแบบก๊อกแตกอะเราจะอยากเล่าเรื่องอะไรที่คนอื่นไม่รู้ให้มันฟังแล้วมันก็พร้อมที่จะขำแล้วก็มองว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องแบบ เรื่องเล็กๆหรือเรื่องตลกเรื่องนึง
อืม
หรือแม้กระทั่ง ทุกครั้งที่นายมีปัญหาอะไรกันเกี่ยวกับการจัดรายการอ่ะโกจะเป็นคนแรกๆเลยที่นายจะ
ไลน์หา
เดินเข้าไปในห้องจัด
อืม
แล้วก็แบบมึงวันนี้ไม่โอเคอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ จะมีคำแนะนำดีๆให้ตลอดเวลาเพราะว่าแนว่าโกโคตรจะ born to be ในการเป็นดีเจมากๆเลยนะคะ
อืมอืม
ทั้ง skill ไหวพริบปฏิภาณทุกอย่าง
อืม
อย่าง
แล้วก็คือมันไม่ได้แค่ว่าพวกเราอวยกันเองแต่คือนี่คือมีรางวัลนาฏราชการันตี
ก็คือสมกับรางวัลที่ได้มา
ใช่ ก็เหมือนที่ดาวบอกคือมันเสียดายที่แบบ โกมึงไปได้มากกว่านี้นะเว้ยแต่แบบว่า
อืมอืม
สุดท้ายแล้วถ้ามึงเหนื่อยจริงๆก็ตามนั้นเพื่อน
อืมณวันนี้เราได้มาบอกกล่าวเขาเป็นครั้งสุดท้ายได้บอกอะไรกับ
อืม ดาวบอกแค่ว่า ดาวเคารพการตัดสินใจของเขาค่ะแล้วก็ไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหนหรืออะไรยังไงก็คือ ดาวก็จะ เหมือนแบบเรียกว่าอะไรอะ ก็จะเคารพในการตัดสินใจของเขาแล้วก็ขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ เพราะว่าเขาเป็นกำลังใจเขาเป็นกำลังใจเป็นที่พึ่งทางใจมาให้ดาวตลอดอะไรเงี้ยดาวก็เลยรู้สึกว่า ดาวอยากจะให้เขาไปอยู่ในที่ที่ดีที่เขามีความสุข ที่ที่เขาจะ มีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ ระเบิดระเบ้อของเขาที่เขาชอบหัวเราะ
อืม
กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เท่านี้เลยค่ะแล้วก็แค่บอกว่าถ้าแล้วก็ต่อไปก็จะแบบ support ที่บ้านเขาต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านขนมที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เมื่อเช้าก็สั่งมากิน
ซีซั่นเฮา
<laughs> ก็ต่อไปนี้ถ้าคิดถึงก็จะสั่งร้านแทนแล้วกันอืม
อ่ะแนนได้บอกอะไรกับโกเป็นครั้งสุดท้าย
คำแรกคือ อะไรของมึงวะ <laughs> คำแรกที่หลุดพูดคือแบบ ทำไมวะแต่ก็ เอานะมึงก็พักผ่อนให้ เต็มที่ แล้วก็ยัง แอบไปดูรูปเก่าๆแล้วก็แบบนึกเสียดายเพราะว่าเหมือนช่วงก่อนหน้าที่จะมีช่วงสถานการณ์โควิด ทุกๆปีเขาดาวแนนก็จะไปทำพิธีกรคู่กับโกค่ะ
อาใช่
แล้วก็พอมีช่วงโควิดไปมันก็เหมือนไม่ได้จัด แล้วปีเนี้ย มันก็มีแววนะมึงว่าเราจะได้จัดด้วยกันนะ <laughs> มันก็มีแววอยู่นะมึงแต่มันก็
เอามีดิวมาแล้ว
เหมือนเดิมแหละค่ะเหมือนที่บอกว่า อยากให้เพื่อนไปอยู่ในที่ที่เขาสบายใจ
อืม
แล้วก็ อย่างทางพี่สาวหรือว่าทางญาติทางแบบ ภรรยาหรือลูกอะไรเงี้ย จริงๆครอบครัวโกอบอุ่นมากๆนะคะเขาก็ดูแลกันแบบ
น่ารักมากๆอืม
ดูแลกันดีมากๆอะไรเงี้ย ก็ จะส่งพลัง ดีๆอย่างเงี้ยต่อให้ไปกับครอบครัวเขาเพื่อให้ครอบครัวเขาได้แบบ เยียวยาแล้วก็ดูแลกันเองต่อไปในช่วงนี้ด้วย
สุดท้ายอยากให้ขอบคุณพลังบวกพลังความรักที่ส่งมาให้โกแม้โกจะไม่ ได้รับเราเป็นตัวแทนแล้วก็ขอบให้กำลังใจคนฟังที่ก็ต้องตื่นมาฟังทุกเช้า
ดาวไม่เคย รู้ว่าการสูญเสียแบบนี่คือเพื่อนสนิทคนแรกเลยค่ะที่เป็นการสูญเสียของดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันดาวก็เข้าไปดูข้อความหรืออะไรต่างๆ ก็ขอบคุณแทนพี่โกด้วยนะคะที่ทุกคนส่งข้อความส่งกำลังใจมาให้ แล้วก็ หลังจากเนี้ยค่ะก็อยากจะให้ support แล้วก็อยากจะให้มีแต่เรื่องราวดีๆความคิดเห็นดีๆแล้วก็อยากจะให้เคารพถึงแม้ว่าพี่โกจะไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคารพทั้งการตัดสินใจของเขาแล้วก็รวมถึงเคารพในส่วนของครอบครัวที่เราเชื่อว่าคนที่ยังอยู่อะค่ะยังไงยังจะต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากมากๆแบบนี้ไปให้ได้ขอบคุณที่รักพี่โกเหมือนกับที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ไม่ว่ายังไงเขาก็จะยังเป็นเหมือนแบบ เป็นพลังในยามเช้าให้ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆที่ support เขามาตลอดและดาวหวังว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่โกจะยังอยู่ในใจทุกคนแล้วก็ จำเขาไปนานๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่น่ารัก มากๆจริงๆแล้วก็เป็นคนที่สมควรที่จะได้รับความรักที่ดีแบบนี้ไปตลอดจริงๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
ขอบ